คลิปนี้จะแสดงการทำเงาทั้งสี่ด้านให้กับรูปภาพในโปรแกรม SnagIt รูปภาพที่มีเงาทั้งสี่ด้านนั้นเมื่อนำไปใส่ไว้ในเว็บเพจ ภาพนั้นมันก็จะดูลอยๆเหมือนกับตัวอย่างนี้ วิธีการทำในโปรแกรม SnagIt เวอร์ชันสิบสอง นั่นก็คือให้คลิกไปที่แท็บ Image คลิกไปที่ Edge เลือก Fade Edge Option ด้านข้างนี้มันก็จะค่อยๆจางหายไปให้เราไปที่ Effect Size ให้เราปิดไปอยู่ที่ซ้ายสุดก็คือ หนึ่ง จากนั้นให้เรามาที่ Outline Width แล้วก็เพิ่ม Outline Width เข้าไป จากนั้นก็ไปเลือก Outline Color อาจจะเป็นที่สีเทา จากนั้นก็ไปที่ Apply to คลิกให้ครบทั้งสี่ด้าน แล้วก็มาที่ Effect Size ค่อยๆเพิ่มเข้าไป ปรับแต่งให้พอดีให้ดูว่าขอบนั้นไม่ถูกลบหายไปจากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค ในกรณีที่เราต้องการจะเก็บรูปแบบนี้ไว้ใช้ในครั้งต่อๆไป เราก็คลิกไปที่ Add to Quick Style คลิกปุ่มโอเค จากนั้นก็ลองเซฟภาพ เลือกไปที่ Discard Transparency คลิกโอเคจากนั้นเราก็ไปที่เบราว์เซอร์ ลากไฟล์นั้นมาใส่ในเบราว์เซอร์ เราก็จะเห็นว่าภาพนั้นมันจะมีเงาทั้งสี่ด้าน แล้วก็จะทำให้ภาพที่เราต้องการนั้นดูเด่นขึ้น